ไหมล่ะ นี่ไงแถมให้ไปก่อนหนึ่งแถวแล้วแถมวายมาอีกสามตัว และเค้กออกไหม เค้กหน้าออกมาก เค้กหน้าออกมากก็ล่อไปดีครับผมสองหมื่นแล้วคูณสิบด้วย เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมไม่ลืมอยู่ในเกม Bakery Bonanza นะครับผม มาเล่นเกมขนมหวานกันบ้างนะครับผมอ่ะดูตารางการแจกกันนิดนึงในตารางการแจกคร่าวๆก็จะ เป็นประมาณนี้นะครับผม อ่า มา เริ่มกันเลยดีกว่าครับผมเราขอเริ่ม bet ที่ ห้าบาทไปก่อนนะห้าบาทนะห้าบาทสิบทีครับผมเทอร์โบ ห้าบาทสิบทีเทอร์โบไปก่อนนะครับผมว่าแต่ไม่แตกเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีว่าจะลุ้น ได้แตกหนักหรือไม่ได้นะผมก็ทำไม่ได้ก็เดี๋ยวผม เข้าสู่กันเลยดีกว่านะครับผม ไหลกันไปก่อนช่วงนี้ นะไหลกันไปก่อน เอาสิ แล้วเข้าเลยเข้า scatter เลยก็ไม่ต้องแล้วล่ะครับผมถ้าเข้า scatter เลย ถือว่าเราไปทิ้งดวงเฉยๆนะครับผมเอาดวงมาก่อนนะครับแต่ตอนนี้ไม่ต้องทิ้งแล้วสงสัยจะดวงดี อ่า โอ้ยอะไรเข้าตามาครับผมรุยฮะ มาดิครับ มาดิครับ โอ้ยต้องมาหน่อยต้องมาหน่อย ไปครับ ไปต่อฮะ ไปต่อฮะ เอาดิ โอ้โห ไหลไหลไหล ไหลไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะหรือว่าผมผมเป็นเป็ดน้อยแล้วแหละเออ แล้วผมถือว่าเอาดวงดวงไปก่อนนะครับ เอาดวงดวงไปก่อน ไปต่อฮะ ไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่วะทุกคนไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่ นะฮะ ไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่ เออแล้วเข้า scatter อีกปะล่ะ จะเข้าอีกหรือเปล่า อืมเข้าอีกหรือเปล่านะ อีกจังหวะเดียว <coughs> ไม่มา อ้าวมาว่ะ มาว่ะเฮ้ยไปครับผมลุยกันครับ ลุยกันครับผม ไม่มา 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 เออเป็นไปได้เว้ยเออ เบามากเลย ได้เพิ่มมาหนึ่งที โหเบาจัด เบาจัดจัด เพิ่มมาอีกสามทีครับผม เกือบแล้วเกือบได้ดอกสุดท้ายแล้ว เอาเฮ้ยบทจะไหลก็ไหลเลยเว้ย บทจะไหลก็ไหลเลยวะ บทจะไหลก็ไหลแม่ มาดีครับ ดีนะมันยังไหลแบบเออแตกแตกแค่แบบยี่สี่สามสิบคูณเงี้ย เออหูสี่พัน โอเคยังสวยอยู่ ดอกสุดท้ายครับผม โดนัทออกไป เออคูณสามสิบด้วยสองพันโอ้โหจะคูณสี่สิบละ เบาไปเบาไป เดี๋ยวเราไปแต่งนอกกันดีกว่านะผมว่าเป็นยังไงไปครับผม ลุยตารางการแตกนอกกันดีกว่า ตารางแตกนอกกันสักหน่อยไปครับผม สูตรนี้ โอ้โหเต็มแผง แล้ววายต้องมาแล้วปะต้องเข้าวายบ้างแล้วไหม ต้องเข้าวายบ้างแล้วไหมล่ะ นี่ไงแถมให้ไปก่อนหนึ่งแถวแล้วแถมวายมาอีกสามตัว และเค้กออกไหม เค้กหน้าออกมาก เค้กหน้าออกมากก็ล่อไปดีครับผมสองหมื่นแล้วคูณสิบด้วย โอ้โหก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผมแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผม